ครับผมวันนี้เราจะมา ฉีดไร่อ้อยนะครับที่ไหนนะครับพี่มา
ที่หนองโพฮะ
ค่ะที่หนองโพเนาะที่หนองโพ
ไม่ใช่ปากน้ำโพนะ
ฮะหนองโพ
หนองโพจังหวัดนครสวรรค์
ฮะ
เนาะ
อำเภอตะคี
อำเภอตาคีเดี๋ยวเราจะใช้ไอโดรนนะครับโดรนในการบิน พ่นตัว RD2551 นะครับเป็นสาร บำรุงนะครับสารเสริมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ผสมนะฮะในอัตราส่วนนะครับน้ำ200 ลิตรนะครับต่อตัว RD2551 เนี่ย500 ซีซี นะครับหรือ1ขวดนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณวิชัยผสมเองเลยนะครับผสมกับมือตัวเองเลยนะครับ
เพื่อความโปร่งใส
เพื่อความโปร่งใสว่าเราใช้ตัวเดียวนะครับว่าเราใช้ตัวเดียวนะครับ
อันนี้เทใส่นี่ไปเลย
ครับครับเทใส่หมดขวดเลย 1ขวด
ให้พี่เขาตรวจดูก่อน
อ่า
ใช่ไหม
<laughs> เอาแกะเลยครับ เอาแกะกับมือเลย
จะลดต้นทุนปุ๋ยได้มาก
ครับเนี่ยครับ
อ่า
เนี่ยครับเดี๋ยว เป็นไงฮะ
ฮะ
กินเป็นไงบ้าง
อ่า
กินพอใช้ได้นะ
อ่า อันนี้เทนี่อะไรนะ
ไม่ก็ไม่ครับครับเทใส่ถังลงไปเลยนะครับ
ไม่มีอันตรายเนาะ
ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ปลอดสารพิษ 100% นะครับ
ไม่งั้นคนขับรถมีอันตรายไปแล้วนะ
ปลอดสารพิษ 100% ครับ <laughs> ใช้โดรนสบายใจด้วยนะฮะสบายใจนะครับว่าฉีด ไอ้ที่ข้างเคียงหรือว่านั่นน่ะจะไม่มีการร้องเรียนกัน
อ่า
เพราะว่ามันไม่มีสารพิษ <laughs> ยิ่งโดนเข้าไปยิ่งโอ้โหยิ่งเจริญ <laughs> เจริญเติบโตดีนะ
แปลงข้างเคียงชอบเลย
ข้างเคียงยิ่งชอบเลยที่ยิ่งฉีดให้เขาเนาะ <laughs> นั่นแหละครับนี่เป็นอัตราส่วนนะครับอัตราส่วนของโดรนนะครับ ถ้าเป็นใช้สำหรับ มือฉีดหรือว่าใช้สเปรย์ฉีดถ้าคนธรรมดาเราฉีดเองเนี่ยใช้อัตราส่วน5 ซีซีนะครับต่อน้ำ20 ลิตร นะครับแต่นี้เราสำหรับอัตราส่วนของโดรนเนี่ยเราใช้500 ซีซีหรือ1ขวดนะครับต่อน้ำ200 ลิตรนะครับในการบินโดรนนะครับเป็นอัตราส่วนนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ
ผสมแล้วเอาไปไหน
ผสมแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่โดรนนะครับ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวไปใส่ที่โดรนเดี๋ยวโดรนก็บินนะครับ
ตรงไหนครับโดน
โดรนอยู่ตรงนู้นนะครับโดรนอยู่นะครับครับ
ครับ เชิญทางนี้หน่อยครับ
เชิญ เดี๋ยวผมก็จะได้
หยิบขวดมา เดี๋ยวลำเลียงน้ำใส่ในโดรนเนาะ
ครับเดี๋ยว
นี่ครับโดรน T30 นะครับ ก็จะมาทดสอบที่ไร่ของ คุณวิชัยก็คืออ้อยตอเนาะ
ครับไปต่อ
ทดสอบแค่20ไร่พอ
ครับ
20ไร่พอเห็นละ
ฮะ
สภาพ เป็นกลางๆปานกลาง
ครับ
นะ ก็ไม่เขียวเท่าไหร่
ฮะ
นะครับเดี๋ยวจะมีแปลงเปรียบเทียบอยู่รุ่นเดียวกันอยู่
รุ่นเดียวกันฮะอยู่เลยไปนิดเดียว
ด้านนู้น เดี๋ยวรถมาบรรทุกไปที่โรงงานก็รู้ละ
ครับ
ว่า น้ำหนัก ต่อไร่แล้วก็ ความหวาน นะครับ อ้อยตอนี่พันธุ์อะไรครับ
108ฮะ
อ๋อ108 108นี่ปี ธรรมดาได้กี่ปี3ปี
3 ปี
อ๋อครับ ธรรมดาก็ได้3ปี คุณวิชัยนี่ถือว่าเป็นรายใหญ่เหมือนกันเนาะ
ฮะรายใหญ่
รายใหญ่เลยนะครับที่นครสวรรค์นะครับ ก็ชาวไร่อ้อยนี่ก็มีความสำคัญนะครับต่อเศรษฐกิจของชาตินะครับเพราะว่าเป็นพืชให้ ผลิตภัณฑ์ทางพวกน้ำตาล
ฮะ
นะแล้วก็พวกแปรรูป เอทานอลด้วยเนาะ
เอทานอลด้วยครับ
เอทานอลด้วยนอกจากนั้นพวกกากพวกอะไรก็เป็นอาหารสัตว์ได้
อ่า
อย่างเช่นโมลาดอะไรเนี่ยฮะ
ครับ
ก็เป็นแหล่ง อาหารสัตว์ด้วยแล้วก็เป็น สินค้าสำคัญในการทำรายได้ให้
อ่ายอดอ้อยใบอ้อยก็ไปทำไฟฟ้าผลิตไฟฟ้า
ประเทศ อ๋อ โอ้เดี๋ยวนี้ไปไกลเนาะ
ฮะ
นอกจากนั้นยังเอาไปให้
เดี๋ยวนี้ขายได้หมดฮะยอดอ้อยก็
สัตว์
ทำผลิตไฟฟ้าได้
อ๋อโรงงานไฟฟ้าแพงแล้วเนาะ
ฮะเขาซื้อฮะโรงงานเขาก็ซื้อ
เราก็ ขายได้ทุกส่วนเลย
ฮะ
นะครับ ก็มองแล้วเมื่อก่อนนี้ก็ไม่มีแบบนี้เนาะ
ฮะ
เมื่อก่อน ก็ทำอ้อยกันลำบากเหลือเกินนี่ยิ่งมีเทคโนโลยีใหม่นะครับใช้โดรนพ่นเนี่ย ไม่ ขึ้นไม่กี่ครั้งมั้ง20ไร่เนี่ย
เออ
ประมาณ
แป๊บเดียวฮะ
คร่าวๆ
ครับ
สาม
3
สี่รอบ
สามสี่เที่ยวก็ ทั่วละ
ไม่เกิน
ไม่เกินครับไม่เกิน
3ครั้ง
ครับตามลายเส้นเขาตามลายเส้นที่
เห็นไหม ทำ อะไรเขาเรียกว่าทำเกษตรรุ่นใหม่เนี่ย เร็ว ทันใจ แล้วก็ประหยัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ปุ๋ยแพงมาก
ใช่
เนาะเอ๊ะเห็นว่าปุ๋ยลงแล้วไม่ใช่เหรอ
ลงมานิดเดียวเองฮะ
อ๋อลงนิดเดียว ส่วนใหญ่ขึ้นแล้วจะค้างเนาะ
ครับ <laughs>
จะไม่ค่อยลงเท่าไหร่
ไม่เคยลง
นะครับ ก็วัตถุประสงค์วันนี้ก็คือ 1มาเพื่อลดต้นทุนในการ ผลิตอ้อยโดยการลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง
ครับ
ครึ่งหนึ่งก็ยังดี
ใช่
เนาะ
ครับ
แต่ให้สภาพหรือว่าผลผลิต และคุณภาพออกมาดีนะครับ ก็เกี่ยวกับอายุของอ้อยให้ยืนยาวหน่อยนะครับให้รากยาว ถ้ารากยาวเนี่ยเขาจะทนสภาพ และอายุ ตอนี่ดี ยาวขึ้น และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จำนวนหน่อในรอบต่อไปก็จะเยอะขึ้น ทนแรงด้วยเนาะถ้ารากยาว
ใช่
รากอ้อยนี่ยาวนะครับ <laughs> ยาวเป็นเมตรเลยนะครับอาจจะเมตรกว่าด้วยซ้ำไปนะ ก็เป็นพืชที่แข็งแรงอยู่แล้ว แต่บังเอิญมาได้รับ สารเคมีหรืออะไรต่างๆก็ทำให้ความสามารถเขาลดลง RD 251 จะเพิ่มความสามารถให้อ้อยดำรงชีวิตอยู่ได้ดีในสภาพต่าง อุณหภูมิสูงหรือว่าหนาว หรือสภาพแล้ง แล้วก็สภาพที่น้ำเยอะ
น้ำเยอะฮะ
ถ้ารากยาวสักอย่างเนี่ยสู้ได้หมดนะครับ เราก็จะดูสีใบวัดความสูงอยู่เรื่อยสุดท้ายก็จะไปดูน้ำหนักนะครับแล้วก็ ค่า CCS นะครับ ต่อไปก็คือเราอาจจะ มาขุดดูว่ามีไส้เดือนเกิดขึ้นในดินไหม เราดูทางกายภาพของดิน ก็ได้นะครับ สิ่งเหล่านั้นก็เราตรวจสอบได้หมดแหละครับถ้าอ้อยสมบูรณ์เนี่ยเหตุผลต่างๆเนี่ยก็ จะ มี ให้ตรวจสอบได้นะครับ ถ้าดินดีอ้อยดีไหม
ดีฮะ
ถ้าดินดีขึ้นมีออกซิเจนขึ้นนะครับ สารเคมีที่ตกค้างพวกอะมิทรีนที่ฉีดเข้าไป สารยาฆ่าหญ้าแรงต่างสลายได้เร็วก็ทำให้รากอ้อย ได้รับผลกระทบน้อยนะครับ มีอะไรเพิ่มเติม ไหมฮะ
อ๋อหมอไม่เป็นไรครับไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีอะไร
ครับ
ก็อยู่นครสวรรค์นะครับ
ครับ
คุณวิชัยนี่ก็ศิษย์เก่าแม่โจ้นะครับก็ หลังจากจบมาก็เป็นเกษตรกรจริงๆเลย
อ่า
<laughs> ไม่เล่นแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> มีเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
บอกได้ไหม เป็นหลายพันแล้วกันเนาะ
ครับหลาย
โอเค ถึงหมื่นไหมเนี่ย
อ๋อไม่ถึงครับไม่ถึง
<laughs> โอเคก็นะเป็นรายใหญ่ก็ ถ้าสามารถทำตรงนี้สำเร็จทดลองสำเร็จ ก็จะขยายในพื้นที่ต่อไปเนาะ
อ่า ขยายต่อไปครับ
แล้วก็บอกพรรคพวกด้วยเนาะ
ครับ
ว่า วิธีการนี้เทคนิคนี้ได้ผล
อ่าครับ
โดยการทำจริงให้เห็นนะครับ เดี๋ยวสักพักโดรนจะขึ้นนะครับ บรรจุน้ำได้20ประมาณ20พ่นไปก็ประมาณ 15เขามีตัวเลขตั้งไว้
อ๋อ
พ่นเป็นแผนที่
ฮะ
เราถ้าพ่นมือไปเนี่ยแถวอ้อยอะไรต่างๆมันจะบางทีอาจจะหลุดรอด
ฮะ
ถ้าทำเป็นแผนไปเนี่ยมันก็จะ ครอบคลุม แต่โดน เก็บภาพเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับ
สีใบก็ สู้แปลงนี้ไม่ได้
สู้นี้ไม่ได้
แปลงนี้ฮอร์โมนเขาดี
ฮะ
เพราะว่าเขาเป็นปีแรก
ฮะปีแรก
ครับอันนี้ต่อแรก
อันนี้เป็นตอนแรก ฮะ
ถ้าไม่ดีหรือว่าเกิดสุขภาพไม่ดี ปีหน้าถ้า เขาเรียกว่า ห่างกันเกินไป
อ่า
เราก็เสียโอกาสเนาะ
เสียโอกาสก็ต้องไถปลูกใหม่
อ๋อ นั่นแหละครับก็ ประโยชน์ต่อไปก็คือ การ อะไรเขาเรียก ได้ตอหลายครั้ง
ฮะ
มีความสามารถที่จะแตกหน่อได้ ทุกกอนะครับพอตัดไปแล้วก็แตกคืนมาแต่ถ้าไม่แตกคืนมานี่
ฮะ ฮะ
ขาดทุนเลย
ขาดทุนต้องไถทิ้งปลูกใหม่
ค่าไถ่เท่าไหร่ครับเนี่ยตอนนี้
โอ้โหค่าเตรียมดินเนี่ยกว่าจะได้ปลูกก็เป็นพันแล้วฮะ
เป็นพัน
ไร่ละพันแล้วฮะไร่หนึ่งตกไร่ละพันแล้ว
ผ่านสามเท่าไหร่ฮะ
ก็1,300ก็500
1,700เท่าไหร่
1,700ก็ประมาณ300อีกอะไรอีก
1,700กี่ครั้ง
ก็แล้วแต่ฮะถ้ามันป่นครั้งเดียวก็ครั้งเดียวถ้ามันก็ต้องสองครั้งสองรอย
แล้ว200
ฮะ
แล้วมีค่ายกล่องอีก
ฮะ ทางนี้ไม่ยกล่องฮะใช้เครื่องปลูกปลูกเลย
ทีเดียวเลย
ฮะเครื่องปลูกปลูกไปทีเดียวเลย
และค่าเครื่องปลูกอ่ะ
เครื่องปลูกก็ ไร่หนึ่งก็ประมาณ650อะไรเงี้ย
650
เอ่อ
650จะ ทราบไหมว่าไร่หนึ่งใช้พันประมาณ
ทางนี้ใช้ประมาณตันครึ่ง
1 ตันครึ่งต่อไร่
ต่อไร่
ตัด ออกมาแล้วต้องได้10 ตัน10 เท่า
ฮะ ยิ่งได้มากยิ่งดีฮะ
อ๋อยิ่งได้มากยิ่งดี
ยิ่งมาก
ปีที่แล้วได้กี่ตัน
ปีที่แล้วได้ประมาณ10 12 13ตันอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ 12 13 ตันนะ
ฮะ
ถ้าปีนี้ได้เท่าเดิมก็ ถือว่าดีหรือไม่ดี
โอ้โห ได้เท่าเดิมก็ถือว่าดีแล้วฮะเพราะปีนี้
อืม
ปีที่แล้วตัดล่าฮะไปตัดแล้วฝนมันตกแล้ว
อืม อืมอ้อยนี่เขาจะได้มากที่สุด ปีแรก
ปีแรกปีที่สองเนี่ยฮะอย่างเงี้ย
ปีแรกปีที่สองใกล้เคียงกัน
ฮะ
และปีที่สามจะลดลงไป
เริ่มลดลงแล้วฮะ
อืม
มันอยู่ที่ฟ้าฝนด้วยฮะอยู่ที่สภาพอากาศฟ้าฝนด้วย
มันเกี่ยวกับฮอร์โมนด้วยเนาะ
ฮะอยู่ที่การบำรุงการดูแลรักษาการบำรุงของเรา
ฮอร์โมนใหม่ๆอะเนาะ อืม ครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับเพื่อ งานทดลอง ครั้งนี้ จะเล็กๆก็จริงนะครับแต่จะเป็นประโยชน์มาก นะครับสำหรับชาวไร่อ้อยหรือว่าพืชอื่นๆนะครับ ถ้า ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจ ได้15ตัน16ตัน17 ตัน
หรือมากกว่านั้นหรือมากกว่านั้น
หรือมากกว่านั้น
ยิ่งดี
ก็จะทำให้ เป็นตัวเลือกที่สำคัญนะครับ ในกลุ่มพืชไร่พลังงาน แปลงมันสำปะหลังหรือ
ข้าวโพด
ข้าวโพด อาหารสัตว์นะครับแล้วก็ข้าวโพดหวานนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพืช แทบทุกชนิดนะครับก็จะได้ นำไปทดลองได้เช่นกันก็ติดต่อมาได้ เพื่อเป็นการทดลองนะครับให้เห็นแนวทางในการลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตคุณภาพนะครับ เมื่อก่อนคุณภาพนี่ขายไม่ได้เนาะ
อ่า
<laughs> เมื่อก่อนคุณภาพขายไม่ได้น้ำหนักอย่างเดียว <laughs> เขาวัดผลผลิตกันที่น้ำหนัก แต่คุณภาพเนี่ยเขาวัดกันที่ความหวานนะครับ ก็ครอบคลุมเนาะ เรียบร้อยยังครับ โอเค นักบิน จะคุยอะไรสักหน่อยไหมนักบินน่ะ เอฟ ส่งไม้ให้นักบิน เล่าให้ฟังที่ทำแผนยังไงจะบิน
ทำแผนยังไงบินยังไง
ครับวันนี้เรามาทำการบินนะครับไร่อ้อยนะครับของคุณพี่
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
วิชัยนะครับ เราจะมีการทำแผนการบินของแปลงอ้อยไร่นี้นะครับ โดยการบินของเราครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับอ้อยตอนะครับผม ก็คือจะบินเต็มพื้นที่นะครับ ก็คิดว่า น่าจะครอบคลุมพื้นที่นะครับการทำแผนของเราทำแผนของเราก็คือ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
ทำแผนครอบคลุมไปทั้งหมดทั้งแปลงที่เราต้องการบินนะครับ ตามของคนพี่วิชัยเขานะครับ ก็เนี่ยสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะเริ่มทำการบินเดี๋ยวก็จะลองดูว่า
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
วิธีการบินของโดรนนะครับ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
ว่าจะเก็บละเอียดยังไง ด้วยการประสิทธิภาพของ RD ที่เราใช้เนี่ยฮะเหมาะสมกับการใช้กับเทคโนโลยีโดรนมากๆเลยนะครับ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับผมครับผม
เห็นแล้ว
ต้องอาศัยพื้นที่ในการขึ้น ใช้มูบิกเครื่องมือที่
ออกไปหาเลยกินดู ถ้าเราออกไปนี่ร้านข้าวแบบ
อ๋อ
พอได้มีไหม
มีฮะแถวน้องโพนี่ร้านข้าวเยอะร้านข้าวเยอะเลยไม่งั้นเราออกไปเนี่ยไปหน่อยเดียว
อืม
แยกหางน้ำแล้วที่หางน้ำในร้านอาหารเยอะเลย หางน้ำสาครน่ะ
อืม
รู้จักกับวี
ไม่จะไปไหนต่อฮะจะไปไหนต่อเข้ากรุงเทพเลย
กับอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์ก็เนี่ยเดี๋ยวออกนี่เราไม่ต้องย้อนกลับตะคีแล้ว
อืม
เราออกไปพูดเลี้ยวซ้ายไปเลย
อืม
วิ่งออกไป10 กว่ากิโลก็ถึงแยก สายเสียแล้วถ้าเลี้ยวขวาก็ไปนครสวรรค์แล้วฮะ
อืม
ถ้าตรงไปก็หางน้ำหางน้ำก็เข้าไปกิโลเดียวถึงเลย
อืม
ที่หางน้ำมาเยอะเลยฮะร้านอาหาร
อืม
แถวนี้มันก็มีครับ
มันจะลง เม็ดน้ำมันจะลงไปใต้ใบเลยอะพี่ชัย บอลมันจะเล็ก มันจะเข้าใต้ใบเลยบางคนเขาคิดว่ามันอยู่บนใบ มันเบาไง
ที่ กี่ไร่ฮะ20 ไร่ใช้เวลาบินแค่ ไม่ถึง20 นาทีเนาะ <laughs> ประหยัดเวลา
อ๋อ ไร่ละนาทีอ่ะ
อืม
ก็คือ ตัวนี้ ถ้า เขาเรียกว่า ถ้าได้ผลยังไงอ่ะ ถ้ามันตอบสนองอ่ะ แต่น่าจะตอบสนองอ้อยที่ ชมรมอ่ะ ปลูกในกระถางอย่างใหญ่เลย ใบอย่างยาวเลย ลำก็ใหญ่นะ
ลำใหญ่สวย
อืม เนี่ยถ้าเกิด ได้ เขาเรียกว่าอะไรฮะ ได้ผลเร็วๆเนาะ
อ่า
บางมุมที่จะเห็นที่มันตัดกับต้นไม้สีเขียวเราจะเห็นละอองที่ออกมาจากโดรนอย่างชัดเจนเห็นไหมครับ อันนี้คือ สูตรของท่านดร.คิดนี่คือเข้มข้นแล้วที่สบายใจได้ทั่วถึงแน่นอน
มันลงไปมันไม่เหมือนยาฉีดทั่วไป ตัวฉีดทั่วไปฉีดที่พื้นเนี่ยขึ้นมาเนี่ย มันลงไปมันจะอยู่หลังใบแต่อันเนี้ยฉีดด้านบนลงมาเงี้ยลมอ่ะลมของใบพัดอ่ะเขาก็จะมีส่วนด้วย เขาจะทำให้บอล กระเด้งขึ้นมาเงี้ย สัมผัสด้านล่าง ใต้ใบอ่ะ ก็จะทำให้ใต้ใบสะอาดเลย โรคอะไรต่างๆที่เกาะอยู่ก็จะ มันก็จะเคลียร์ให้ด้วย แล้วก็มันก็ลอยทุกส่วนของพืชอ่ะ สัมผัสหมดทุกส่วนของพืชอ่ะ แล้วก็ลงดิน แล้วก็ไปทำให้โครงสร้างดินดีไส้เดือนก็จะเยอะ สำคัญนะถ้าดินดี มีออกซิเจนดี สารเคมีตกค้างน้อยไส้เดือนจะเยอะ พอไส้เดือนเยอะเนี่ยมันก็เป็นตัววัดอะ วัดความอุดมสมบูรณ์ของดินอะ ก็ทำให้รากยาว ปีหน้าก็ <laughs> ให้ผลอีก ต้นปาล์ม เว้นไว้เลยใช่ปะ ที่พูดต้นปาล์ม อันนั้นขอบที่เหรอ
ขอบครับ
อ๋อ อาชีพดีแล้วใช่ปะ
อันนี้สูงที่แบบ
ไม่มันโอเคเลย
ดีอันนี้ดี อันนี้โอเคครับ
เขาได้ดีเมื่อก่อนทำกันสมัยก่อนไร่หนึ่ง3 ตัน4 ตัน
เออ
มันสำปะหลังนะ
เออ
เดี๋ยวนี้ทำกันได้ถึงไร่หนึ่ง7 ตัน8 ตัน
อืม
แล้วราคามันดีแล้วประเทศจีนซื้อตอนนี้ประเทศจีนซื้อเยอะมันสำปะหลังก็เลย ราคาดีเขาก็ชาวไร่ก็เปลี่ยนมาทำมันสำปะหลังกันเยอะเลยอ้อยก็เลยน้อยลง จังหวะช่วงมา3-4 ปีก่อน พื้นที่ทางนี้มันแล้ง
อืม
มันแล้งมา2-3 ปีติดต่อกันเลยพวกทำอ้อยขาดทุนกันเพราะว่าได้ไร่ละ4
ครับ
ตัน5 ตันขาดทุนอันนี้พวกไปทำมันสำปะหลังเนี่ย
อืม
ถึงเขาได้5 ตัน6 ตันแต่ราคาเขาดีราคาตันละ
ส่วนใหญ่โดนเขาจะฉีดยาฆ่าแมลงแต่ตอนนี้เป็นสารปลอดภัย
ใช่ครับ
เราฉีดสารปลอดภัย RD2551 เกิดย่างทาง
ครับพอแล้วครับ
น้ำเหลือทำไม อ่อย
หมดแล้วพี่ไม่มีเหลือครับแต่ถ้าพี่เหลือ
อ้อยเขาก็ได้ประโยชน์ เดี๋ยวฝนตกมาเขาก็พายาไป เปิดเลย โอเคเรียบร้อย ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา